เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมากับแซ่บทูเดย์นะกับช่วงสีสันโซเชียลค่ะ มีคลิปน่ารักน่ารักหลักล้านวิวมาฝากกัน
ค่ะ
ใครที่มีเสียงเพลงในหัวใจแน่นอนเวลาได้ยินจังหวะมันอดเต้นไม่ได้หรอก
จริง
เหมือนในคลิปนี้เขาทำงานอยู่บนที่สูงนะคะ แต่เผลอได้ยินเสียงจังหวะดนตรี มันก็ต้องโยกตามนิดหนึ่งเป็นยังไงไปดูค่ะ หลังจากเต้นเสร็จหลวงพ่อไลน์มาถาม งานเสร็จกี่โมง <laughs> แล้วเต้นดีด้วยนะ
จริง เต้นเป็นจังหวะเหมือนเป็นแดนเซอร์เลยอะ
จริงเก็บร่างกายเก็บจังหวะแล้วมีเล่นผ้าด้วย คือเป๊ะมาก ผู้ใช้ TikTok รายนี้นะคะโพสต์คลิปบรรยากาศขณะที่ช่างปั้นพญานาคค่ะเขากำลังปั้นองค์พญานาคในวัดแห่งหนึ่งอยู่ แล้วก็มีงานบวชนาคพอดีแหมแล้วเดี๋ยวนี้รถแห่ก็มา
เออ
จังหวะมันสนุกขนาดนั้นจะเผลอได้ยังไงนะคะ ก็เลยแกก็ไม่ลงมาเต้นข้างล่างนะ เต้นอยู่ข้างบนนะแล้วมีคนเก็บภาพแกได้นะคะ คนดูไป หนึ่งจุดสี่ ล้านวิวทุกคน คนมาคอมเมนต์บอกว่าอันนี้พี่เขาใส่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คิดดูถ้าอยู่บนพื้นราบจะขนาดไหนเอาเพราะนั่งร้านมีความโคลงเคลงไง
เออใช่
อันนี้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาบอกว่าแดนเซอร์เก่าเมืองบาดาลชัวร์
อืม
บางคนบอกว่าตัวแม่มาอยู่ในทุกสายอาชีพจริงๆ บางคนบอกอาชีพหลักก็คือแดนเซอร์แหละ อาชีพงานปั้นก่อสร้างแหละ งานรอง
พี่ก็เป็นช่างปั้นจริง ๆ ใช่เปล่า?
เออนี่นี่ลงมีลงมาเต้นข้างล่างด้วย
ชักชักไม่มั่นใจ แล้วพี่แกไปหาผ้าเพ้ออะไรมาจากไหน เอามาเป็น Prop แบบจริงจังเลยอะ
มันเหมือนเป็นผ้าไว้บังเวลามีงานก่อสร้างอ่ะกันฝุ่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ที่ ค อา
แล้วแกก็มาเหน็บที่ขอบกางเกงกลายเป็นแบบชุดแดนเซอร์เฉยเลย
มองไกล ๆ นึกว่าเป็นเหมือนผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกที่เขาเอามาผูก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผ้ามาผูกทำบุญ <chuckles>
คุณแม่ไหม ตัวแม่ตัวมัมไหม
มากน่าจะน่าจะคุณแม
คุณแม่ตัว่มัมที่มีฝีมือในงานปั้นมีเรื่องของศิลปะในฝีมือ แล้วก็มีเรื่องของการเต้น
เออ ใช่ เพราะงานปั้นมันงานฝีมือเนาะ
ถูกต้อง
มันต้องละเอียดอ่อนบางทีแบบรายละเอียดของการปั้นพญานาคเนาะ
ใช่ ค่ะ เจ๋งอ่ะ
จริง คนเราต้องทำได้หลายอาชีพ <laughs> ปั้นก็ได้เต้นก็ได้
ค่ะ
อะไรก็ได้
เออ
มาเล่นกับน้องหมากันดีกว่า เราก็ไม่รู้เนอะว่าน้องเขาจะชอบที่หนีบผมขนาดนี้
ที่หนีบผม
ไม่รู้ว่าชอบความเป็นที่หนีบผม หรือชอบความสีชมพู หรือชอบผมของคนที่เอาที่หนีบผมไปหนีบ
อืม
เดี๋ยวลองดูน้องหน่อยค่ะ
กูคือมาบ่ถืกสโลกับอีนี่แฮงแท้แน่ๆๆๆเดมือมาละบัดนี้เดมือมาแล้วเดมือแม่ได้คือว่าสิมาหยอกสิมาอ้อยซ้อยเอ้อมอยสิเฮาล่ะติกูคิดดีอะ นั่นๆนั่นๆๆๆกูหัวกะเว้ากูหัวกะเว้าเดมาละมือหั่นโอ้ยนะกะสิว่ากูอ้าปากแบบนี้ละกูละลาซะบ่ กูคือมาบ่ถืกสโล
นี่ค่ะโดนหยุมหัวแบบเต็มๆเลย น้องโกลเด้นคือโกลเด้นเขาฉลาดเนาะ แล้วก็จังหวะการพยายามจะแย่งที่หนีบผมมาเล่นน่ะ ดูเขาสนุก <laughs> เขาเขาอาจจะอยากเล่นด้วย
เขาอยากเล่นน่ะ
อาจจะดึงยื้อกับผมสนุกกับเส้นผมไปด้วยอะไรด้วย
อืม
แต่เห็นใจคนที่โดนดึงเหมือนกันนะคะ
หลายเส้นเหมือนกันนะน่ะที่ไปกับกิฟน่ะรู้สึกได้เลย
แล้วเพื่อนคือถ่ายไปขำไปไม่คิดจะช่วยเพื่อนเลยใช่ปะคะ
อ่ะอันนี้เพื่อนแท้ บอกเลยเวลาเจอคลิปอย่างนี้นี่เพื่อนแท้เพื่อนแท้ช่วยกับขำอะไรก่อนคะ
ต้องขับ
ขำ
ดีนะแกผมเยอะอะ
ใช่
ผมแกหนาเนาะคนที่โดนดึงอะ
นี่ถ้าเขามาดึงพวกเรานะ
<laughs> โกรธมาก
หนูเอาไปตั้งแต่แรกเอาไปเลยลูกยอมสละให้แต่แรกเลย
ผมยิ่งน้อยๆอยู่แล้วมาดึงผมพี่นี่แย่เลยอะคลิปนี้คนดูอุ้ยตั้ง
ใช่เก็บผมไว้ก่อน อืม
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านวิว
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะมากเลยนี่ค่ะ
ค่ะ อืม
โอ้โห
อ่ะ ไปไปคลิปต่อไปกันต่อ
ค่ะ
เมนูยอดฮิตของคนไทยไปจังหวัดไหนก็ต้องกินหมูกระทะ
ใช
นะคะอันนี้คลิปนี้เขางงมากเขามากันสองนะเขาก็นั่งกินหมูกระทะกันอยู่ดีๆช่วยกันปิ้งช่วยกันย่างกำลังกินกินอยู่มาสองเอ๊ะหันไปหันมาทำไมมีสาม
่ อืม
เป็นเรื่องผีหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่แน่ใจไปดูคลิปค่ะ เป็นไง
น้องมาจากไหนอ่ะ
น้องน้องมากินหมูกระทะด้วย แล้วจะบอกเลยน้องหมาน้องแมวตามทะเลตามร้านอาหารนี่ feel นี้สุดๆเขารู้ว่าใครแบบ
เออเขาจะฉลาด ว่าควรจะให้เขากิน
เออเขาอ้อนเพื่อเขาจะได้ของกินเขาจำได้นี่แหละพอรวมมือกันไงมาสองมีโผล่มาอีกหนึ่งเป็นสาม
อืม
มายังไงโอ้โห คนดูเยอะเลยนะคลิปนี้เขาบอกว่าแหมน้องอาศัยช่วงชุลมุนมากเลยบางคนบอกว่า
อืม
ตอนกินนะกินด้วยแต่ตอนจ่ายอ่ะหายไวนะ ช่วยหานะเปล่าไม่น่าช่วย
มันจะมีคลิปในต่างประเทศนะคะเขาจะทำท่าแบบนี้เขาบอกว่าให้ทดลองดูสำหรับใครที่เลี้ยงหมา
ค่ะ
ให้เจ้าของหมาทำอย่างเงี้ยสองคนอ่ะแล้วให้ดูหมาของตัวเองว่าจะมีพฤติกรรมยังไงส่วนใหญ่ก็จะเอามือมาแตะ
ทำตาม
ใช่จะเอามือมาประสานอย่างเงี้ยลองไปดูคลิปของฝรั่งอ่ะ
อืม
เออ แล้วเขาบอกให้ให้แบบเป็นเหมือนเป็น
จริงๆอะ
challenge
อืม
ลองทำแบบนี้ใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็คือให้ลองจุ๊บหัวน้องหมาของตัวเอง แล้วให้ดูปฏิกิริยาตอบกลับ บางตัวก็จะโอ้ยมาไซบางตัวก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขารู้นะ
เขารู้
เขาถึงบอกว่ามันซื่อสัตย์ที่สุดแล้วไง มันรับรู้ได้ถึงความรักของคนเลี้ยง
จริง
หรือว่าใครที่เข้ามาดีหรือไม่ดี ส่วนใหญ่เขาจะมองออกนะ
เขารู้ใช่
เนอะ อืม
อ่ะงั้นก็มาดูนี้ต่อเลยเป็นน้องหมาแสนรู้รับบทเป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ
ค่ะ อุ๊ย
น่ารักเนาะ
เขาใจดีเนาะ
คุณครูเป็นคนโพสต์คลิปนี้ค่ะ บอกว่าเลี้ยงน้องหมาตัวนี้มา
ค่ะ
สี่ห้า ปีแล้ว แล้วก็น้องหมาชอบเล่นกับน้องๆนักเรียน
อืม
อันนี้คือห้องเรียนของน้องๆนักเรียนอนุบาล
ค่ะ
แล้วก็จะเนี่ยเด็กๆก็มีความสุข น้องหมาเองก็มีความสุข
อืม
เด็กๆก็จะเล่นกับน้องหมาตลอด น้องหมาก็เลยรับบทเป็นครูพี่เลี้ยงซะเลย
ค่ะ
คอยดูแลเด็กๆ
อื
นุชไม่ตีกันนะ
ม
นุชทำกันบ้านดีๆนะ นุชอย่าทะเลาะกันนะ ก็คอยสอดส่องดูแล ช่วยดูแทนคุณครู
น่ารัก อืม
คลิปนี้ยอดวิวตั้ง สามจุดสาม ล้านวิวนะคะ
โอ้โฮ
อื
โอ้โฮ
ม เนอะแล้ว
คน
คือเด็กๆอะบางทีได้เล่นกับสัตว์เลี้ยงอะมันก็แบบทำให้เด็กจิตใจอ่อนโยน
ค่ะ
เนาะได้ลูบขนสัตว์ได้อะไร
เนี่ยดูคลิปทิ้งท้ายสีสันโซเชียลอ่ะ อ่านแต่คลิปน้องหมา น้องแมวแล้วได้ดูแบบนี้ จนอยากจะเลี้ยงแล้วเนี่ย
ใจอ่อนหรือยังคะคุณแม่น้องจุ๊คะ
พยายามหยิกตัวเองอยู่
<laughs> เห็นลูกๆอยากเลี้ยงอะไรอยากเลี้ยงน้องแมวใช่ปะ
ลูกอยากเลี้ยงแมว
อยากเลี้ยงแมว
อยากเลี้ยงหมาด้วยแหละ แต่เราก็รู้สึกว่าเราชอบเดินทางไงกลัวน้องจะเป็นซึมเศร้า
อืมอืม เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง
รอพร้อม รอพร้อม เอาหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากเบลลี่ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันจันทร์นะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หยุดยาวเลยเนาะสวัสดีค่ะ
ใช่
เดินทางปลอด